กลุ่มเพชรยินดีเปิดตัวรายการใหม่ครับ ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือด สำหรับศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับ จะทำการแข่งขันที่เวทีมวยอตกสามทุกวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.ถึง สองทุ่มครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง JKN สิบแปด โดยทางด้านเสี่ยโบ๊ทครับได้เผยถึงสาเหตุที่จัดรายการมวยเพิ่มอีกหนึ่งนัดในวันเสาร์เนื่องจากต้องการที่จะให้นักมวยในสังกัดนะครับมีรายการชกอย่างต่อเนื่อง และสร้างความบันเทิงให้กับแฟนมวยให้ได้ชมมากที่สุดนะครับในวันหยุดพักผ่อนสาเหตุที่ทางทีมงานนะครับเพิ่มรายการมวยวันเสาร์คือศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับก็เป็นเพราะว่าได้มีการพูดคุยกับทีมงาน อยากจะจัดมวยเพิ่มอีกหนึ่งรายการโดยปกติแล้วนะครับสามรายการที่เรามีนั้นจะเป็นวันธรรมดาทั้งหมดเลย แฟนมวยบางท่านนะครับทำงานออฟฟิศกว่าจะกลับถึงบ้านก็จะได้ชมมวยนี่คือมวยใกล้จบแล้วนะครับเราก็เลยเห็นว่าน่าจะจัดมวยในวันหยุด และทุกอย่างก็จะลงตัวที่วันเสาร์ช่วงเย็นครับสถานที่ชกคือเวทีมวยอตกสามซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากคุณสมจิตแว่นแก้วและก็ซ้อเอนะครับอีกอย่างคือนะครับทางเราอยากจะให้มวยในสังกัดมีรายการชกต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา และถ้าใครจำที่ผมพูดก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ผมจะขึ้นค่าตัวให้กับนักมวยเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้นักมวยในรายการจะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เราผ่านเหตุการณ์ที่หนักหน่วงมาแล้ว ถึงข่าวที่วงการมวยของเราจะต้องกลับมารุ่งเรืองเฟื่องฟูอีกครั้ง ขอให้แฟนมวยนะครับให้การสนับสนุนรายการใหม่ในเครือเพชรยินดีด้วยครับ โดยรายการนี้นะครับก็เปิดด้วยคู่เอกเป็นไก่ป่าเจอกับโล่เงินนะครับ รองคู่เอกคือกระดูกเหล็กเจอกับเพชรสุพรรณ และก็มีเจริญเงินครับเจอกับทางคลาสสิก แล้วก็เพชรสองแสงเจอกับนิโรธครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวข่าวที่นำมาแจ้งกันนะครับ ฝาก เอฟ ซี เพชรยินดีกดไลค์และก็ไปติดตามเป็นกำลังใจให้เสี่ยโบ๊ทด้วยครับ